ข่าวคราวยังไงคะคุณเล็กซี่
มา ข่าวนี้ไม่ค่อยอยากจะเล่าเลยเพราะว่าอิจฉาเรื่องความรักของเขาและเธอ
ทำไมล่ะ
น้องกระทิงขุนณรงค์คุณแม่
เธอเนี่ยเหม็นความรักตลอดเวลานะ
เหม็นมากแล้วเขาเป็นวาสนาซึ่งกันและกันนะคุณผู้ชมก็คือน้องกระทิงกับน้องกระปุก
เออ ค่ะ อ่า
กระทิงกระปุกดูเป็นบุพเพสันนิวาสกันนะ
<laughs> ใช่
นะคะครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมน้องกระทิงเนี่ยนะ
เออ ค่ะ
เปิดเผยว่าน้องกระปุกเนี่ยคือวาสนาที่ทำให้มาเจอกัน
นี่อุ้ย
เป็นความรักเป็นความผูกพันอย่างมากส่วนจะเป็นความรักอย่างไรและจะผูกพันกันอย่างไรกระทิงกับกระปุกจะเป็นอย่างไรต่อไปฟังจากปากกระทิงกันค่ะ
อืม ค่ะ
เขินนี่เอาจริงๆนะผมเขิน เวลามีคนแซวอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมจะเห็นแล้วแหละเพราะเดี๋ยวนี้ไอจีมันเหมือนมันจะมีที่เวลามีคนแท็กเราใช่ไหมเราจะเห็นนะครับทีก็แบบว่าตอนแรกก็ยังไม่ค่อยเข้าใจครับแต่ว่าสักพักนึงอ๋อเขาเล่นกันอย่างนี้ก็เลยแบบอ๋อเข้าใจแล้วแต่ก็น่ารักดีครับชอบชอบครับใช่ใช่ช่วงนี้นะผมรู้สึกว่ามันแบบเยอะขึ้น ก็ดีใจนะครับดีใจครับที่มีคนชอบนะ แต่ก็พูดไม่รู้จะพูดอะไรแต่ก็น่ารักดีครับชอบครับผมว่าน่าจะเป็นตัวเองมากกว่าครับเป็นตัวเองครับเราก็คือ เขาจะมีความโตกว่าผมอยู่แล้วครับแล้วก็ คือผมมาทำอะไรไม่ค่อยแบบไม่ค่อยคิดเยอะคือจะเป็นคนที่แบบอยากทำก็ทำเลยไม่ต้องทบทวนอะไรเยอะอย่างเงี้ยผมก็จะเป็นแนวนี้แต่ว่าดีก็มีคนมาเบรกเราหน่อยมีคนมาคอยแบบ เตือนว่าต้องให้ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับครับ เขาดูแลดีครับ การดูแลครับการดูแลอย่าง ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ เข้าหาผู้ใหญ่ไม่เก่ง แล้วก็แบบเราไม่รู้จะปฏิบัติตัวยังไงอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าไปคุยเข้าไปทักเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับคือปกติทิ้งจะไหว้ถ้าเจอผู้ใหญ่ทิ้งไหว้แล้วทิ้งก็รีบรีบไปเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับเขาไงบางทีก็ถามว่าเออสบายดีไหมอะไรเงี้ยครับจะถามเขาแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะแบบไหว้แล้วก็ไปเลย อ่า ใช่ครับเขาก็ได้แบบมีเขาสอนบ้างแล้วก็เรื่องการดูแลตัวเองเขาก็จะแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการดูแลเอาใจใส่มากกว่าครับ ครับมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องเนี้ยสำคัญสำหรับผมนะแล้วแบบเรา happy คือเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยทำงี้ให้เราหน่อยอย่างเงี้ยแต่เขาทำขึ้นมาเองเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยมัน happy แล้วเราก็ดีใจที่ได้รับสิ่ง <laughs> ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับคือส่วนใหญ่สมองผมจะไม่ค่อยได้อะไรจะเป็นแนวแบบว่าใช้กำลังช่วยเขาแบบขับรถให้เป็นแรงเรียกว่าแรงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแรงให้อะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วยเหลือขับรถให้ปาหาไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ น่ารักเขาก็น่ารักดี แต่คือแบบ อย่างผมอะผมเห็นเขายังไงก็เหมือนเดิมไงเพราะว่าเราอะดู คือเราก็ชอบเขาอยู่แล้วตั้งแต่เราไปจีบอะครับแต่ว่าเราอะดูเขาไม่ออกว่าเอ้ยเขาเปลี่ยนแปลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะดูว่าเออ feel ประมาณเนี้ยอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยครับผมอะเป็นคนไม่ค่อยวางแผนนะพี่ไอเรื่องพวกนี้ผมคิดว่ามันต้องแบบเป็น feel เรามากกว่าว่า feel เราไปเรื่อยๆว่าเออแบบไม่คาดหวังกันและกันนะ support กันและกันผมว่าแค่นี้ผมโอเคเลยครับแล้วที่เหลือก็ปล่อยมันไปโอ้โหผมเพิ่งเซอร์ไพรส์นานๆทีเซอร์ไพรส์พี่แบบ ปกติอะผมเป็นคนไม่ค่อยที่บ้านผมไม่ค่อยเรื่องอะไรนะแบบ เขาเรียกว่าเรื่องวันสำคัญอ่ะผมจะไม่ค่อยได้แบบ ทำไม่ค่อยสนใจ จำได้ จำได้แล้วเพราะว่ามีบทเรียน
เป็นยังไงล่ะ
อิจฉากระปุกมาก
เรื่องของอนาคตเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีการวางแผนใดๆไว้นะคะปล่อยไปตาม feel
ใช่ เอ อ นั่นน่ะ
ไปตามธรรมชาตินะฮะถ้าอิจฉากระปุกแม่ต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ่ะ เป็นอะไรคะกะปิ
ได้กะปิกระทิงกับกะปิ
<laughs> หรือว่าตั้ง หรือว่ากระปุกตั้งฉาย
ได้นะคะ
ได้อยู่นะ
ก็คือถือว่าเขาเป็นบุพเพสันนิวาสกันนะ
โอ้ก็เขาก็คล้ายกันนะแล้วก็แบบว่าโหยเราฟังแล้วนะ
ชื่อคล้ายกัน
เราเป็นผู้หญิงอะเราเป็นกระปุกนะเรายังดีใจล่ะเนาะผู้ชายอวยยศอวยชัยขนาดเนี้ยโอ้
จริงจริงจริง จริง จริงรักเลยอ่ะ
รักเลยจริงนะคะ